ทีเคคาร์คัลเลอร์ยินดีต้อนรับครับผมสำหรับท่านไหนที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนสีพ่นรถยนต์อยู่นะครับผมที่ ทีเคคาร์คัลเลอร์ เรามีหลากหลายเฉดสีหลากหลายรูปแบบให้ทุกท่านได้เลือกนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังจะเปลี่ยนสีรถยนต์ของตัวเองอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วค่อยตัดสินใจครับไปชมกันครับ ที่โชว์รูม ทีเคคาร์คัลเลอร์ ของเรามีแบบสีให้ท่านได้เลือกสรรกว่า 1,000 เฉดสี สำหรับเจ้าของรถท่านไหนหรือเจ้าของอู่ท่านไหนต้องการให้ทาง ทีเคคาร์คัลเลอร์ เราออกแบบสีและดีไซน์สีให้เข้ากับบอดี้รถของท่านเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำกับหลากหลายเฉดสีที่มีให้เลือกสรร ด้วยคุณภาพของเกรดสีพ่นรถยนต์ 2K ระดับพรีเมียมที่เราเลือกเอามาใช้ทำให้สีที่เราทำออกมามีคุณภาพและสวยสดตามความต้องการของลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อเข้าไปดูคลิปในวิดีโอเห็นบรรยากาศในการเข้ามาเลือกแบบสีในโชว์รูมของเราเห็นไหมครับว่ามีแบบสีหลากหลายมากๆเลยนะที่ให้ลูกค้าทุกท่านได้เข้ามาเลือกแบบสีได้ตัดสินใจกันได้ง่ายๆเพราะว่าเรามีแบบสีหลากหลายรูปแบบให้ทุกท่านได้เลือกนะครับผม มี 3 ช่องทางในการติดต่อนะครับคือ 1 เพจ ทีเคคาร์คัลเลอร์ 2 เพจรถซิ่งสีต้องสวยแล้วก็ช่อง YouTube รถซิ่งสีต้องสวย Channel นะครับมี1ช่องทางเพิ่มเติมขึ้นมากำลังฮิตเลยตอนนี้คือช่อง TikTok นะครับสะดวกติดต่อเข้าไปดูรีวิวช่องไหนเชิญได้เลยนะครับผมที่ ทีเคคาร์คัลเลอร์ ของเราตั้งอยู่ที่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาเลือกแบบสีที่โชว์รูม inbox เข้ามาจองคิวตามเบอร์ที่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม ที่นี่เรายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอ เพราะเรามีทีมงานคอยคำปรึกษา คอยออกแบบสีพ่นรถยนต์เพื่อให้ได้ตรงตามใจที่คุณต้องการนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปรีวิวสีสวยๆดีๆแบบนี้นะครับคลิปหน้าเราจะทำสีสวยๆแบบไหนมารีวิวกันอีกอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต๋องทีเคต้องลาไปก่อนขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ